ดูคดีที่เยาวชนอายุ สิบแปด ปีนะคะขับรถมินิคูเปอร์ชนพลเมืองดีได้รับบาดเจ็บสาหัส เหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมผ่านไป สอง สัปดาห์ เจ้าตัวเข้ามามอบตัวกับตำรวจค่ะ แต่ว่าในช่วงที่มามอบตัวได้เกิดเหตุชุลมุนชกต่อยกับญาติผู้เสียหาย ทันทีที่นางหงแซ่ลี่อายุ แปดสิบเอ็ด ปี เจ้าของรถมินิคูเปอร์พร้อมทนายความนำหลานชาย เข้าพบกับพันตำรวจโทณัฐพลโกมินทรชาติรองผู้กำกับงานศูนย์ควบคุมการจราจรทางด่วนหนึ่ง แต่ระหว่างที่ลงจากรถได้มีญาติผู้บาดเจ็บเข้ามาต่อว่า จนเกิดการกระทบกระทั่งกันถึงขั้นชกต่อยกัน ตำรวจต้องเข้ามาแยกแล้วก็นำตัวเข้าห้องสอบสวนทันที พร้อมกับมีการแจ้งข้อหา สาม ข้อ คือขับรถโดยประมาทจนทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส และขับรถหลบหนี ข้อหาที่สองคือไม่มีใบอนุญาตขับขี่รถ และข้อหาสุดท้ายไม่แสดงป้ายที่เจ้าหน้าที่กำหนด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาบนสะพานพระราม เก้า จนเป็นข่าวครึกโครมค่ะ จนกระทั่งตำรวจสามารถยึดรถมินิคูเปอร์คันดังกล่าวไว้ได้ ต่อมาเจ้าของรถได้มีการส่งทนายเข้าพบกับพนักงานสอบสวน และขอเลื่อนการนำตัวคนขับรถ ซึ่งเป็นเยาวชนเข้ามอบตัว เนื่องจากอยู่ต่างจังหวัด จนกระทั่งนางหงซึ่งเป็นเจ้าของรถ เข้าพบพนักงานสอบสวนและยืนยันจะพาหลานชายเข้ามอบตัว หลังจากการสอบปากคำเสร็จสิ้นตำรวจได้พาเยาวชนคนดังกล่าวหลบลงออกจากด้านหลังสอนอพาไปส่งที่สถานพินิจก่อนจะส่งฟ้องศาลเยาวชนและครอบครัวกลางในช่วงบ่ายค่ะ โดยทางนางหงและก็ทนายมีการเจรจาค่าเสียหายกับผู้เสียหายต่อไปค่ะ